คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นแค่คนธรรมดา ภายในตัวคุณยังมียักษ์ที่ยังไม่ตื่น ยินดีต้อนรับสู่ Whisper Mind Channel พื้นที่ของคนที่พร้อมจะปลุกตัวตนที่แท้จริง
การเปรียบเทียบกับดักที่ไม่มีวันชนะ 1. บทนำภาพหลอนของการเปรียบเทียบ สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ EP 6 การเปรียบเทียบกับดักที่ไม่มีวันชนะ คุณเคยตื่นเช้าขึ้นมา พร้อมกับความสุขเล็กๆ น้อยๆ จากกาแฟหอมกรุ่น หรือเสียงหัวเราะของคนในครอบครัว แต่เพียงแค่คุณเผลอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลื่อนฟีด โลกที่สดใสเมื่อไม่กี่นาทีก่อน กลับมืดมิดลงไปทันทีไหมครับ คุณเห็นเพื่อนโพสต์ว่าเพิ่งซื้อรถใหม่ อีกคนเพิ่งได้เลื่อนตำแหน่ง และอีกคนถ่ายรูปไปเที่ยวต่างประเทศในสถานที่สวยงาม ทันใดนั้น ความรู้สึกบางอย่างก็สั่นวูบในอกของคุณ เสียงเบาๆในหัวเริ่มกระซิบว่าทำไมเขาถึงไปได้ไกลขนาดนั้น แล้วเราล่ะ เรายังอยู่กับที่ทำไมยังไม่ถึงไหนเลย นี่คือภาพหลอนของการเปรียบเทียบ มันเกิดขึ้นได้ง่ายดายราวกับเงาที่ปรากฏเมื่อมีแสง แต่ต่างกันตรงที่ เงาไม่เคยทำร้ายเรา ในขณะที่การเปรียบเทียบสามารถกัดกินใจเราจนหมดพลังได้ จากความสุขที่เคยมีก่อนหน้านี้ ความสงบในใจถูกแทนที่ด้วยความรู้สึกด้อยกว่า รู้สึกว่าเราไม่ดีพอ ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร หรืออยู่ในวัยไหน ตั้งแต่เด็กจนถึงผู้ใหญ่ ไม่ว่าคุณจะเคยประสบความสำเร็จมากแค่ไหน การเปรียบเทียบคือกับดักที่คนทุกคนเคยตกหลุมมันมาแล้วทั้งสิ้น และนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่หลายคนอาจเคยเผชิญ ความรู้สึกที่ว่าเราไม่ดีเท่าคนอื่นเลย 2. ทำไมเราถึงชอบเปรียบเทียบ คำถามสำคัญคือทำไมมนุษย์เราถึงมีพฤติกรรมเช่นนี้ ทำไมเราถึงหยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นไม่ได้สักที คำตอบมีรากฐานจากธรรมชาติของมนุษย์ และวิวัฒนาการทางสังคมที่ลึกซึ้งกว่าที่เราคิด 1. รากฐานทางจิตวิทยาและสังคม การเปรียบเทียบตนเองกับผู้อื่นเป็นธรรมชาติของมนุษย์ และเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นกับคนทุกเพศทุกวัย นักจิตวิทยาลีอองเฟสติงเกอร์ได้คิดค้นทฤษฎี Social Comparison Theory ในปี 1954 โดยเชื่อว่ามนุษย์มีแรงขับที่จะประเมินความสามารถและสถานะของตนเองในสังคม การเปรียบเทียบช่วยให้เรามีเกณฑ์ในการมองเห็นว่าตนเองอยู่ตรงไหน และจะพัฒนาตนเองให้ดีขึ้นอย่างไร เพื่อให้รู้สึกว่ามีตนมีคุณค่าและเป็นที่ยอมรับ 2. กลไกเพื่อการอยู่รอดและการพัฒนาสมอง พฤติกรรมการเปรียบเทียบมีรากฐานมาตั้งแต่สมัยโบราณ เกี่ยวข้องกับกระบวนการพัฒนาสมอง ความสัมพันธ์ และการอยากมีตัวตนในหมู่คณะของมนุษย์ มนุษย์เป็นสัตว์สังคมที่อยู่รอดและเติบโตได้ด้วยการทำงานร่วมกันเป็นกลุ่ม การจะอยู่ร่วมกันได้เราจำเป็นต้องรู้สถานะ หรือลำดับทางสังคมของตนเองและผู้อื่น ดังนั้นการเปรียบเทียบจึงเป็นส่วนหนึ่งของสัญชาตญาณเพื่อการอยู่รอดของเรา 3. ปัจจัยกระตุ้นจากสิ่งแวดล้อมและโซเชียลมีเดีย โซเชียลมีเดียในยุคปัจจุบันมีบทบาทอย่างมหาศาลในการกระตุ้นและขยายการเปรียบเทียบ โลกออนไลน์เต็มไปด้วยภาพลักษณ์และข้อความที่ถูกแต่งแต้มอย่างดี ผู้คนมักจะเลือกเผยแพร่แต่ด้านดีๆที่สุดของชีวิต ทำให้เราเห็นชีวิตคนอื่นเร็วขึ้นและง่ายขึ้น และเกิดการเปรียบเทียบกับตัวเองได้บ่อยขึ้นและรุนแรงขึ้น จากที่เคยเปรียบเทียบแค่คนรอบตัวไม่กี่คน ตอนนี้เราเปรียบเทียบกับคนเป็นพันเป็นหมื่นบนโลกออนไลน์ 3. พิษร้ายของการเปรียบเทียบ แม้ว่าการเปรียบเทียบอาจมีข้อดีในแง่ของการเป็นแรงบันดาลใจ ซึ่งเราจะพูดถึงในภายหลัง แต่เมื่อมันถูกใช้ในทางที่ผิด หรือมากเกินไป พิษร้ายของการเปรียบเทียบจะทำลายเราอย่างเงียบๆ ผลกระทบทางอารมณ์และจิตใจเชิงลบ การเปรียบเทียบนำไปสู่ความรู้สึกไม่พอใจในชีวิต วิตกกังวล ขาดความภูมิใจในตนเองและท้อแท้ เราจะรู้สึกด้อยค่า หรือไม่ดีพอ และอาจนำไปสู่ความเครียด วิตกกังวล หรือแม้กระทั่งภาวะซึมเศร้าได้ การหมกมุ่นกับการเปรียบเทียบทำลายความสุข ความสงบใจ สมาธิ และความคิดสร้างสรรค์ของเราอย่างสิ้นเชิง เมื่อเราคิดจะทำสิ่งใด หัวเรามักจะคิดตลอดว่า ฉันจะทำมันได้ดีกว่าคนนั้นไหมนะ และบ่อยครั้งที่เราคิดว่า เราทำได้ดีกว่าคนนั้นไม่ได้หรอก จึงไม่กล้าที่จะลงมือทำ นี่คือพิษร้ายที่ทำลายความสุขและศักยภาพของเราอย่างแท้จริง การตั้งมาตรฐานที่ไม่สมจริง และเส้นทางชีวิตที่แตกต่าง เรามักจะเปรียบเทียบวันแรกของเรา กับวันที่ 100 ของคนอื่น หรือเปรียบเทียบกับภาพลักษณ์ที่ดีที่สุดของคนอื่นบนโซเชียลมีเดีย ซึ่งไม่ตรงกับความเป็นจริงทำให้เราตั้งความคาดหวังกับตนเองสูงเกินไป และรู้สึกว่าไม่เคยดีพอ สิ่งสำคัญคือเส้นทางชีวิตของแต่ละคนไม่เหมือนกัน มันไม่ใช่การแข่งขัน และแต่ละคนมีจังหวะการผลิบานของตัวเอง เหมือนดอกไม้ที่บานในฤดูกาลของมันเอง การนำเส้นทางที่แตกต่างกันมาเปรียบเทียบจึงไม่สามารถทำได้ การดูถูกตนเองและผู้อื่น การเปรียบเทียบตนเองกับคนที่เหนือกว่า อาจทำให้เราด้อยค่าตนเอง ในขณะที่การเปรียบเทียบตนเองกับคนที่ด้อยกว่า อาจนำไปสู่การดูถูกผู้อื่น ซึ่งไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ และอาจทำให้เกิดความรู้สึกดีแบบปลอมๆชั่วคราว เรื่องราวของเก่ง ลองนึกถึงเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งชื่อเก่งนะครับ เขาเป็นคนขยัน เริ่มต้นจากตำแหน่งเล็ก ๆ ในบริษัท ทุกวันเขาทำงานเต็มที่ แต่ในใจกลับไม่เคยรู้สึกพอ เพราะเมื่อเขามองไปที่เพื่อนร่วมงาน เขาก็จะเห็นบางคนมีรถหรู อีกคนมีบ้านใหม่ อีกคนได้ไปเที่ยวต่างประเทศบ่อยๆ เก่งเริ่มถามตัวเองว่า แล้วเราล่ะ เราทำไมยังไม่ถึงจุดนั้น จากที่ตั้งใจทำงาน เขากลับเริ่มรู้สึกหนักเหมือนคนปั่นจักรยานขึ้นเขา แต่เอาแต่เหลือบตามองคนที่นำไปข้างหน้า จนเรี่ยวแรงที่ควรเอาไว้ใช้ กลับหายไปกับการคิดเปรียบเทียบ
วันหนึ่งเขาเผลอทำงานผิดพลาดจนถูกเจ้านายตำหนิจนหนัก สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่เพราะเขาไร้ความสามารถ แต่เพราะใจของเขาเต็มไปด้วยการเปรียบเทียบ จนไม่เหลือสมาธิ เหมือนน้ำแก้วหนึ่งที่ถูกเทเกินขอบจนล้นไหลออกมา ไม่ว่าจะเติมสิ่งดีแค่ไหน มันก็ไม่มีที่ให้เก็บ นี่คือพิษร้ายที่ทำลายความสุข และศักยภาพของเราอย่างแท้จริง คุณผู้ฟังครับ ตลอดเวลาที่ผ่านมา การเปรียบเทียบเป็นเหมือนเงาที่ตามติดเรา เป็นหมอกที่บดบังความคิด และเป็นกับดักที่ทำลายความสุข ความภาคภูมิใจและความคิดสร้างสรรค์ของเรา มันคือศัตรูที่ไม่มีวันชนะ เพราะเมื่อคุณคิดว่าชนะในวันนี้ คุณก็ต้องแข่งรุ่นใหม่ในวันพรุ่งนี้ มันไม่มีวันสิ้นสุด แต่เมื่อคุณเรียนรู้ที่จะหยุดมองออกไปข้างนอก แล้วหันกลับมาโฟกัสที่ก้าวเล็กๆ ของตัวเอง คุณจะเริ่มเห็นความงดงามที่ซ่อนอยู่ในชีวิตประจำวัน คุณจะได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองดังขึ้น และคุณจะเริ่มรู้สึกถึงความสงบที่แท้จริง คุณไม่จำเป็นต้องเป็นต้นไม้ที่สูงที่สุดในป่า ไม่ต้องเป็นนักวิ่งที่เข้าเส้นชัยก่อนใคร และไม่ต้องเป็นเสียงดนตรีที่ดังที่สุดในวง แต่คุณสามารถเป็นต้นไม้ที่ออกดอกตามฤดูกาล เป็นนักวิ่งที่คงจังหวะของตัวเอง และเป็นท่วงทำนองเล็กๆ ที่ทำให้เพลงทั้งเพลงงดงามขึ้น จงจำไว้นะครับ อย่าเอาชีวิตไปวัดกับใคร เพราะเส้นทางของคุณมีแค่คุณที่เดินได้ คุณไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร แต่เพียงคุณเป็นคุณ เส้นทางของคุณก็อาจหล่อเลี้ยงหัวใจของใครอีกหลายคน โดยที่คุณไม่รู้ตัว ดวงดาวแต่ละดวงไม่เคยแข่งขันกันว่าดวงไหนสว่างที่สุด บางดวงเล็ก บางดวงใหญ่ แต่เมื่อรวมกัน พวกมันสร้างภาพที่งดงามบนฟากฟ้า ดวงดาวเล็กก็ยังส่องแสงได้ในแบบของมันเอง และคุณเองก็มีแสงที่ไม่เหมือนใคร การหยุดเปรียบเทียบไม่ใช่การหยุดพัฒนา แต่คือการเริ่มต้นพัฒนาในทิศทางที่แท้จริงของตัวคุณเอง จงกล้าที่จะใช้ชีวิตด้วยจังหวะของตัวเอง กล้าที่จะเป็นแสงเล็กๆ ที่ส่องสว่างอย่างมั่นคง และกล้าที่จะภูมิใจในเส้นทางของตัวเอง เพราะสุดท้ายแล้ว ความสุขที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่ว่าใครวิ่งได้เร็วกว่าใคร แต่อยู่ที่คุณได้วิ่งไปตามทางที่เป็นของคุณเองอย่างเต็มหัวใจ จงลุกขึ้น โฟกัสกับตัวคุณเอง โฟกัสกับสิ่งที่คุณต้องการ มุ่งเน้นไปที่การเติบโตของคุณ พัฒนาตนเองทั้งความคิดและทักษะต่างๆ เพื่อบรรลุแก้เป้าหมายของคุณ พลอยยินดีกับคนอื่นโดยที่ไม่รู้สึกอิจฉา หรือด้อยค่าตนเอง เพราะพวกเราทุกคนนั้นเกิดมาเพื่อการประสบความสำเร็จด้วยกันทั้งสิ้น นี่คือพลังใจที่เราอยากส่งต่อให้คุณในวันนี้ ขอให้คุณเริ่มต้นก้าวเดินอย่างมั่นคงในเส้นทางของตัวเองครับ
ถ้าคลิปนี้สะเทือนอะไรบางอย่างในใจคุณ ขอแค่คุณกด subscribe แล้วปล่อยให้เราเป็นเสียงสะกิดยักษ์ในตัวคุณให้ตื่น